สวัสดีครับมาพบกับผม บี เบอร์ Channel นะครับผมนะจะบอกว่าเนี่ยคือรายการใหม่นะทุกคนชื่อว่ารายการ BBfast นะครับผมเป็นรายการข่าวที่จะมา อัปเดตเรื่องไวรัลทุกคนผมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องที่มีกระแสเท่านั้น มีกระแสแล้วผมต้องสนใจด้วยถ้าอันดับหนึ่งแต่ผมสนใจอันดับสองอ่ะผมก็จะเอาอันดับสองนะทุกคนโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเรื่องแรกของวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ Hashtag เอฟ โฟร์ Thailand นะผมซึ่ง Hashtag นี้มันมาได้ยังไงใช่ไหมหลังจากที่ เอฟ โฟร์ Thailand เนี่ยได้ปล่อยตัวอย่างล่าสุดออกมา ก็มีคนพูดถึงกันจำนวนมากนะครับผมนะยิ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ยิ่งมีคนพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ดูตัวอย่างแรกของ เอฟ โฟร์ มาเมื่อช่วงต้นปีที่เขาไลฟ์สดทุกคนเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากดูมากๆ เอฟ โฟร์ เนี่ยมันมีมาตั้งแต่เวอร์ชั่นไต้หวันมีมาอีกหลายๆเวอร์ชั่นเลยอะแต่ผมดูเวอร์ชั่นเกาหลีทุกคนซึ่งมันทำให้ผมได้ชอบมากครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อุ๊ย มีรายการข่าวที่ไหนจะมาเลยตอนนี้วะอ่ะไปหาดูกันได้นะครับผมนะวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมนี้นะครับเดือนนี้เลยนะ ต่อไปครับผมอันนี้ข่าวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเพิ่มสเกลจำนวนข่าวขึ้นมาหน่อยนะครับข่าวที่สองครับสำหรับ เอมี่ปัสคาวแล้วก็เควินไฟกีนะครับผมนะเมื่อประมาณปีสองปีก่อนหน้านี้สไปเดอร์แมนมีข่าวใช่ไหมว่ามันมีการอะไรไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งโซนี่จะเอาเหมือนจะเอาสไปเดอร์แมนกลับอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนเนี่ย ก็ได้กลับมาสู่มาเวลอีกครั้งโดยการเจรจาของเควินไฟกีแล้วก็ทอมฮอลแลนด์นะครับผมนะ โอเคต่อนะทุกคน จนกระทั่งเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจกันได้ว่าจะให้สไปเดอร์แมนอ่ะมีมาต่อจบไตรภาคแบบสมบูรณ์นะครับผมนะ จบไตรภาคแบบสมบูรณ์นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าล่าสุด Spider-Man No Way Home เนี่ยได้มีตัวร้ายมายิ่งเป็นการตอกย้ำแฟนๆเลยว่าเนี่ยคือการเรียกตัวสไปเดอร์แมนอะกลับไปอยู่ในโซนี่ไปอยู่ในจักรวาลโซนี่แล้วเหมือนสไปเดอร์แมนอะจะข้ามไทม์ไลน์จาก Marvel Cinematic Universe ไปสู่โซนี่ครับทุกคนอย่างเงี้ยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำยิ่งทอมฮอลแลนด์เนี่ยนะครับออกมาบอกว่าผมจะไม่ได้รับบทสไปเดอร์แมนไปตลอดหรอกนะสักวันหนึ่งผมก็ต้องอำลามันแล้วมันอาจจะเป็นเร็วๆนี้ก็ได้แต่ปรากฏก็คือซีรีส์หรือหนังที่ทอมฮอลแลนด์เพิ่งเล่นไปอ่ะ ไม่สวยไม่ work อ่า ใช่ครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามีบทเรียนมาจากเอ่อโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ที่ออกไปจากบทไอรอนแมนแล้วก็ ไป เล่นหนังให้กับดิสนีย์เรื่องนึงนะครับซึ่งผมไม่ขอพูดชื่อแต่ผมดูแล้วนะ ผมชอบแต่ว่าเหมือนกับว่ามันไม่ work ครับทุกคนอ่าทอมฮอลแลนด์เลยอาจจะต้องพิจารณาใหม่นิดนึงแล้วข่าวล่าสุดที่ออกมาก็คือตัวของเอมี่ปาสคาลเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์ว่า Spider-Man จะไม่จบแค่สามภาคแต่จะมีภาคสี่ ห้า หกตามออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบรอดู Spider-Man ต่อ วางใจได้ครับ มันคอ Spider-Man จะไม่จบจากมาเวลแน่ๆตอนนี้น่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรสัญญามันลงตัวแล้วอะแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะพอใจกันแล้วส่วนด้วยเรื่องของกฎหมายอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปยังไงต่อแต่ความซวยครับความซวยเนี่ยได้ตกมาอยู่ที่ทอมฮอลแลนด์ครับผมคือช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นช่วงที่ Spider-Man อ่ะจะต้องออกเหมือนกับว่าออกไปโปรโมทเพราะว่าของ Marvel อ่ะเวลามีหนังมาเงี้ย Marvel จะให้ซูเปอร์ฮีโร่อ่ะออกไปโปรโมทหนังใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอ หลังจากออกไป โปรโมทนะครับนักข่าวได้ถามประมาณว่าเนี่ยเอมี่ปาสคาลเนี่ยได้พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะยังไงต่อด้วยความที่เหมือนกับว่า เอ่อทอมฮอลแลนด์เนี่ยก็เป็นตัวเล็กๆใช่ไหมแต่เอมี่ปาสคาลเนี่ย ก็คือ ใหญ่กว่าอยู่แล้วอะตำแหน่งด้วยเรื่องของการอะไรอย่างเงี้ย ทอมฮอลแลนด์ก็พูดอะไรมากไม่ได้ได้แต่พูดว่าผมเนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับผมนะที่จะได้มา รับบท Spider-Man ต่อไปนะครับผมนะเอาเป็นว่านี่ก็เป็น อีกเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับผมนะข่าวสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ BBfast นะครับผมนะสามารถรับชมรายการ BBfast นะครับผมนะได้ทุกวันเสาร์นะครับเวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับผมนะทุกวันเสาร์เลยนะเวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับจะลงช่วงประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมจากลากันไปนะครับด้วยวิดีโอคลิปวิดีโอที่มันน่ารักน่ารักบันเทิงสมองหน่อยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบาย